Dior Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม เปิดตัวกระเป๋ารุ่นใหม่หน้าตาแบบใหม่สวยขนาดไหนไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสจะพาทุกคนไปทัวร์แฟชั่นโชว์นะคะของ Dior ในคอลเลกชัน Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ มีหลายอย่างที่น่าสนใจและที่สำคัญ มีกระเป๋ารุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวหน้าตาแปลกแยกนะ ไม่เคยเห็นมาก่อนในแบรนด์ Dior แต่ก่อนที่จะไปเห็นหน้าตากระเป๋าเรามาดู storyline กันก่อนดีกว่าว่าไอ้คอลเลกชันตัวนี้เนี่ยเขามีเรื่องราวมีอะไรเกี่ยวข้องยังไงบ้างถึงจะถือกำเนิดมาเป็นคอลเลกชันนี้ได้ค่ะ อย่างแรกเลยค่ะคอลเลกชันนี้เนี่ยจะพูดถึงคุณแคทเธอรีนนะคะคุณแคทเธอรีนหรือว่าแคทเธอรีนนะคะถ้าเป็นแบบออกสำเนียงภาษาฝรั่งเศสสุดชีวิตนะคะซึ่งทำได้แค่นี้แหละ <laughs> นะคะก็เธอเป็นน้องสาวของคุณคริสเตียน dior นั่นเอง หลายคนเคยได้ยินชื่อของเธอมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเป็นชื่อของเธอ นั่นก็คือชื่อของรุ่นกระเป๋าคาโรนั่นเอง ในรุ่นกระเป๋าคาโรค่ะ ชื่อของคาโรเนี่ยเป็นชื่อเล่นของคุณแคทเธอรีน dior นะคะเธอเป็นหญิงแกร่ง เรียกได้ว่าถ้าเทียบกับดอกไม้เนี่ยเธอคือดอกไม้เหล็กอย่างนี้เลยก็ว่าได้นะทุกคน เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยชอบทำสวนดอกไม้เนี่ยชอบดอกไม้ทำ gardening แต่ว่าในทุกๆครั้งที่พูดถึงเธอเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของดอกไม้อะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าถามว่าแล้วทำไมถึงบอกว่าคุณแคทเธอรีนเนี่ยเหมือนดอกไม้เหล็ก ทั้งๆที่เธอน่าจะเติบโตมาในสังคมที่แบบคนรวย เพราะว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าครอบครัวของคุณคริสเตียน dior เนี่ยเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยอ่ะเป็นคนมีเงินอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า เรียนก็เรียนในคณะที่แบบลูกคนรวยเรียนกันเติบโตมาก็มีความแบบอยู่ในวงสังคมชั้นสูงเอาอย่างนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะคุณแคทเธอรีนเนี่ยก็น่าจะโตมาเป็น feel ลูกคุณหนูนะคะหวานหวานหนักไม่เอาเบาไม่สู้หรือเปล่าทำไมถึงบอกว่าเธอเป็นดอกไม้เหล็กมาฟังกัน บอกได้เลยว่าเธอสมควรจะได้รับคำชมเชยเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าซึ่งคุณแคทเธอรีน dior ค่ะ เธอเป็นหนึ่งในคนที่ใช้พลังใช้สิทธิ์ของเธอนะคะที่เป็นนักสู้ต่อต้านนาซีชาวฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเธอถูกจับกุมโดยเกสตาโปชาวฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ใช้เวลาอยู่ในค่ายกักกันราเวนบรึกนะคะจนได้รับรางวัลและเกียรติยศมากมาย เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ดอกไม้ที่บอบบาง แต่เธอเป็นหนึ่งในผู้หญิงไม่กี่คนที่ได้รับอนุญาตให้เป็นนายหน้าค้าไม้ดอกนั่นเองถ้าย้อนกลับไปในช่วงนั้นนะคะ คนที่เป็นนายหน้าพวกนายหน้าค้าไม้ดอกไม้ตัดดอกอะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีอิทธิพลนะคะ ต้องมีอิทธิพลในวงการนั้น ซึ่งคุณแคทเธอรีนเนี่ยเธอทรงอิทธิพลมากๆ เธอเป็นนักสู้นะคะ เธอเป็นนักปกป้องสิทธิ และคุณมาริกราเซียเนี่ยก็ได้เอาเรื่องราวเหล่านี้กลับมาถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งในคอลเลกชัน Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งพอพูดถึงกระเป๋าคาโรที่บอกกันไปใช่ไหมคะว่าในรุ่นนี้เนี่ยเป็นชื่อที่เอาชื่อเล่นของคุณแคทเธอรีน dior เอามาใช้ใช่ไหม หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าคอลเลกชันนี้พูดถึงคุณแคทเธอรีนอีกเนี่ย ก็น่าจะเป็น feel คล้ายๆกับการพูดถึงกระเป๋าคาโรละมั้ง รุ่นใหม่ที่ออกมาก็น่าจะคล้ายๆกับกระเป๋าคาโรละมั้ง แต่บอกได้เลยว่าแม่เจ้ามันคนละเรื่องคนละโลกกันเลยอะ แต่ว่าในในคอลเลกชันนี้นะธีมที่เขาใช้เป็นเสื้อผ้านะใน ready to wear เนี่ยมันก็ยังออกสีขาวสีดำคุมโทนเป็นประมาณนี้อยู่ ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวเสื้อผ้าที่มันคุมโทนขาวดำอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ยมันโดดเด่นยิ่งขึ้น ตัวกระเป๋าในคอลเลกชันนี้นะก็จะมีพวกเป็นสีไวน์นะคะสีน้ำเงินนะคะสีเขียวเข้มเป็น feel ประมาณนี้ พอถือเข้ากับตัวเสื้อผ้าที่มันเป็นสีโทนขาวดำแล้วเนี่ยมันก็เด่นขึ้นมาอีกค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ากระเป๋าที่ออกมาใหม่ในคอลเลกชันนี้นะมีใบไหนน่าสนใจบ้าง แล้วใบไหนที่เราต้องแบบจับตามองนะออกปุ๊บฉันสอยแน่นอนไปเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยค่ะ กับกระเป๋าในรุ่นใหม่ของ Dior นะที่ถูกเปิดตัวใน Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม นี้ กระเป๋าใบนี้ค่ะมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ มีวิธีการถือแบบ Top Handle นะคะซึ่งตัว Top Handle เนี่ยก็จะมีความยาวมากกว่าปกตินะคะมีทรงคล้ายๆกับ Lady Dior ค่ะดูเหมือนกับว่าจะมีทั้งเวอร์ชันที่มีหูเดียว แล้วก็มีเวอร์ชันที่มีหูคู่ด้วย ซึ่งตัวกระเป๋าตัวนี้นะชื่อของเขาก็คือ Key Bag นั่นเอง แน่นอนว่าชื่อ Key Bag ค่ะมาจากกลไกการปิดเปิดของกระเป๋าค่ะ เหมือนกับว่าตัวล็อกของกระเป๋าเนี่ยจะเป็น feel แบบเออต้องมีการปลดล็อก ต้องมีดีไซน์ของการล็อก มีกุญจงกุญแจต่างๆนะคะ ส่วนรุ่นต่อไปที่เราไม่พูดถึงกันไม่ได้ค่ะ ก็คือในรุ่นของกระเป๋า Book Tote นั่นเอง แต่ว่าโมโซ Book Tote ในคอลเลกชันนี้มันยังไม่ได้ดูแตกต่างมากไปจากคอลเลกชันเก่าๆที่มันออกมานะคะมันดูมีความเหมือนเชื่อมต่อกัน มันมีลิงก์ที่มันเชื่อมกัน แต่มันไม่ได้แบบว้าวเรื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปดูกันว่ามีใบไหนน่าสนใจค่ะสำหรับตัว Book Tote ค่ะมีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นการเลือกใช้ลายพิมพ์กานาชนะที่เป็นลายใหญ่สะดุดตานะคะเป็นเรียกได้ว่า Giant Ganache เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับตัวกระเป๋า Book Tote นะคะในคอลเลกชันนี้ยังมีการเลือกใช้อีกหนึ่งวัสดุค่ะก็คือวัสดุของหนัง ส่วนใบต่อไปนี้ค่ะอันนี้น่าสนใจจริงๆในรุ่นของ Lady เก้าสิบห้าจุดยี่สิบสอง ค่ะในคอลเลกชันนี้นะคะจะเห็นว่า Dior เนี่ยทำกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าถือขนาดใหญ่นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถูกจัดในรุ่นที่เป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆของคอลเลกชันนี้ก็ว่าได้ค่ะตัวนี้ค่ะเป็นกระเป๋าที่ทำออกมาในรูปแบบของการเล่นลวดลายของกระหน่ำนะคะที่เป็นตัวคลาสสิกลายคลาสสิกของแบรนด์ Dior เลย ตัวนี้ค่ะจะเป็นกระเป๋าทรงคล้ายๆ Shopping Bag นะคะในรุ่นของ Lady เก้าสิบห้าจุดยี่สิบสอง Runway ของแบรนด์ Dior ไม่มี Lady Dior เป็นไปได้หรอเป็นไปไม่ได้แน่นอนมาจับตาดูกันว่า Lady Dior ใบไหนน่าสนใจค่ะตัวนี้ค่ะเป็น Lady Dior ที่ทำออกมาในหลายๆรูปทรงนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Lady Dior ที่เป็น D-Joy เอยเป็น Dior ที่แบบหนังเรียบเอยมีการปักดอกไม้นะคะทำให้มีความงานศิลปะเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีตัว Lady Dior ที่ใช้เป็นหนัง Exotic Leather เพิ่มเข้ามาด้วยค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่มีความแปลกใหม่ไม่ค่อยเคยเห็น Dior ทำกระเป๋ารูปทรงนี้ออกมาก็คือ Square and Boxy นั่นเองตัวนี้จะเป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็มี feel คล้ายๆแบบทรงกล่องด้วยนะทำออกมาหลายขนาดด้วยกันนะสามารถใส่เข้าได้กับหลากหลายชุดหลากหลายลุคเลยนะบางใบก็มีหูหิ้วสองข้างนะบางใบก็มีหูหิ้วอันเดียวค่ะตัวกระเป๋าเนี่ยจะเป็น feel แบบสามารถใส่เอกสารได้นะคะคนที่ทำงานที่ต้องใช้เอกสารเยอะๆเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องสอยกันแน่นอนเลยและนี่ก็คือการอัปเดตนะคะของคอลเลกชัน Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม จากแบรนด์ Dior หลายคนซื้อกระเป๋าไปแล้วก็รู้สึกแค่ว่าชอบจังเลยสวยจังเลย แต่ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกๆว่าเอ้ยกระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยมันออกแบบมาจากอะไรมีเรื่องราวมาจากอะไร ถ้าคุณได้รู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณรักกระเป๋าที่คุณจะซื้อ รักกระเป๋าที่คุณมีอยู่มากยิ่งขึ้นแน่นอน เพราะว่ามันมีการใส่ความรู้สึกเข้าไป feel เหมือนแบบลองคิดดูว่าคุณซื้อกระเป๋า Fall and Winter สองพันยี่สิบสาม ของรุ่นนี้มาเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่กระเป๋า Dior อีกต่อไป มันคือกระเป๋า Dior ที่บ่งบอกถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ ผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้าต่อสู้ ผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้ารักษาสิทธิ์ของตัวเองอะโอ้โห พลังมันเยอะขนาดเนี้ย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถือกระเป๋าที่มันมีพลังมากมหาศาลขนาดเนี้ย แน่นอนว่าตัวคุณเองก็จะได้รับพลังนั้นแน่นอน โมสบอกเลยว่าเวลาที่จะซื้อของอย่างหนึ่งซื้อกระเป๋าใบหนึ่งไปศึกษาดู story มันเป็นยังไง เรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วคุณจะรัก คุณจะดูแลของสิ่งนั้น แล้วมันจะอยู่กับคุณได้นานยิ่งขึ้นทุกครั้งที่คุณถือคุณจะรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ที่มันมากกว่ากระเป๋าแน่นอน ถ้าชอบให้โมสมาเล่าเรื่องราวแบบนี้มา recap แบบนี้ให้คุณรักกระเป๋าของคุณเพิ่มยิ่งขึ้นมากกว่านี้นะคะ บอกมาได้ที่คอมเมนต์ว่าขอ recap อีก คราวนี้เนี่ยแบรนด์ไหนมาเดินปุ๊บ recap ให้ทันทีนะคะ เอาแบบทันควัน เอาแบบว่องไวที่สุดเลย ในคลิปหน้านะคะเราจะเอาอะไรมาอัปเดตกันอีก ความวงในเอ่ยความเรื่องราวแบรนด์เนมเอ่ยถ่ายทอดจากฝั่งของอดีต เอส เอ นะคะ อันนี้จะเป็นความรู้ที่เวลาเราได้รับการ train กัน เวลาที่คอลเลกชันใหม่ออกมาเนี่ยเขา train กันลึกขนาดนี้นะคะ มันเป็นความรู้จากฝั่งของคนขาย เอาอย่างนี้ดีกว่า มันทำให้คุณได้รับข้อมูลที่มัน insight มากยิ่งขึ้น ถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าชอบเรื่องราวเหล่านี้กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ คนจะได้รู้ว่าเออฉันไม่ได้แค่แบบรวยมีตังค์ซื้อกระเป๋าอย่างเดียวนะ แต่ฉันมีความแบบ artist มีใจรักศิลปะ ฉันรู้เรื่องราวด้วย โอเคป่ะ แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้หวังว่าทุกคนจะ happy กัน บ๊ายบาย